สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวท้องถิ่นทีวีบน ประจำวันที่ 15 พฤศจิกายน 2556 กับดิฉันพลอยชนกปักศรีสุวรรณค่ะ ผู้ช่วยประจำกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะคะ ได้เดินทางมาตรวจสอบความพร้อมสถานที่การจัดแข่งขันแฮนด์บอลชิงแชมป์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ ประจำปี 2556 ซึ่งจังหวัดอุบลราชธานีเป็นเจ้าภาพในระหว่างวันที่ 3 ถึงวันที่ 7 ธันวาคม 2556 นี้ค่ะ เมื่อเวลา 9 นาฬิกาวันที่ 15 พฤศจิกายน 2556 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่โรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลราชธานี ดร.สมบัติคุรุพันธ์ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา เดินทางมาตรวจสอบความพร้อมโรงยิมของโรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลราชธานี ที่จะใช้เป็นสถานที่จัดการแข่งขันแฮนด์บอลชิงแชมป์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ประจำปี 2556 ที่จังหวัดอุบลราชธานี จะเป็นเจ้าภาพระหว่างวันที่ 3 ถึงวันที่ 10 ธันวาคม 2556 ที่กำลังจะมาถึง พร้อมทั้งกล่าวให้กำลังใจนักกีฬา และเยี่ยมชมการฝึกซ้อมของนักกีฬาแฮนด์บอลทีมชาติไทยชุดใหญ่ ทั้งชายและหญิง รวมถึงทีม 20 ปีหญิง ที่เตรียมไปแข่งขันชิงแชมป์ทวีป ที่ประเทศเม็กซิโกในระหว่างวันที่ 25 ถึงวันที่ 29 พฤศจิกายน 2556 นี้ ทั้งนี้เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้แก่นักกีฬาแฮนด์บอลทีมชาติไทย ทั้งชุดใหญ่และชุดเยาวชน ที่จะเดินทางไปร่วมแข่งขันที่ประเทศเม็กซิโก และประเทศสิงคโปร์ในปลายเดือนนี้ โอกาสเดียวกันนี้ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา และนายกสมาคมแฮนด์บอลแห่งประเทศไทย ได้มอบเงินสนับสนุนจำนวนหนึ่งให้แก่นักกีฬาและโค้ชพร้อมให้โอวาทแก่นักกีฬาทุกคน โดยขอให้ทุกคนขยันและตั้งใจทุ่มเทฝึกซ้อม ซึ่งเป็นโอกาสที่ดียิ่งสำหรับตัวนักกีฬา ที่จะได้เข้าแข่งขันและสร้างศักยภาพในระดับโลกต่อไปสำหรับการเก็บตัวฝึกซ้อม มีนักกีฬาแฮนด์บอลทีมชาติชุดใหญ่ชาย เป็นทีมผู้ซ้อมให้แก่นักกีฬาแฮนด์บอลทีมชาติไทยหญิง อายุไม่เกิน 20 ปี นับว่าเป็นการสร้างความแข็งแกร่งให้แก่ร่างกายพร้อม 100%
แสดงศักยภาพความเป็นนักกีฬาทีมชาติไทย
จังหวัดอุบลราชธานีค่ะได้จัดงานประเพณีทอฝ้ายเป็นสายบุญจุลกฐินปีที่ 5 มหามงคลเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 86 พรรษาประจำปี 2556 ค่ะ เมื่อเวลา 9 นาฬิกาวันที่ 15 พฤศจิกายน 2556 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่วัดชัยมงคล อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี จัดงานประเพณีทอฝ้ายเป็นสายบุญจุลกฐินปีที่ 5 มหามงคลเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 86 พรรษา ประจำปี 2556 โดยมีดร.สมบัติครุพันธ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเป็นประธานในพิธี ประชาชนนักเรียนนักศึกษาแห่ร่วมงานจำนวนมากดร.สมบัติครุพันธ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬากล่าวว่าโดยการจัดงานในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 86 พรรษาและเพื่ออนุรักษ์สืบทอดประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามที่มีมาแต่โบราณตลอดจนเป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้คงอยู่อย่างมั่นคงสืบไปซึ่งภายในงานมีการจัดกิจกรรมและพิธีต่างๆมากมายอาทิการเรียนรู้จากเมล็ดฝ้ายสู่ไตรจีวรการสาธิตเรื่องข้าวสาธิตงานอาชีพการประกวดงานประดิษฐ์ใบตองพิธีตักบาตรพระกรรมฐานขบวนแห่จุลกฐินและการทอดถวายจุลกฐินอย่างไรก็ตามงานประเพณีจุลกฐินนับว่าเป็นแหล่งเรียนรู้ที่รวบรวมเอากิจกรรมทางวัฒนธรรมที่เป็นวิถีชีวิตชาวพุทธเพื่อต่อยอดให้บุตรหลานได้เรียนรู้และศึกษาได้เห็นได้ทดลองและปฏิบัติจริงนับว่าเป็นการเสริมสร้างความรักความสามัคคีในหมู่พุทธศาสนาทุกเชื้อชาติซึ่งรวมทั้งเด็กเยาวชนนักศึกษาและประชาชนทั่วไปได้เห็นคุณค่าของวัฒนธรรมไทยสืบไป และที่อำเภอนาจรวยจังหวัดอุบลราชธานีนะคะเจ้าหน้าที่ส่วนที่กำลังคุมเข้มหนักค่ะสามารถตรวจยึดไม้พยุงได้ 18 ท่อนนะคะซึ่งหากหลบหนีไปได้จะมีมูลค่ากว่า 300,000 บาทเลยทีเดียวค่ะและแต่คนขับรถนะคะสามารถหลบหนีไปได้เราไปติดตามรายงานเรื่องนี้กันเลยค่ะ เมื่อเวลา 10:20 น.วันที่ 14 พฤศจิกายน 2556 พันตำรวจเอกอเนกถมยาผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรนาจรวยจังหวัดอุบลราชธานีสืบทราบว่าจะมีการลักลอบขนไม้พยูงผ่านมาตามถนนสายบุญทลิกนาจรวยจึงได้สนธิกำลังกับชุดปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานีกองร้อยทหารพรานที่ 2601 ทหารชุดที่ทำการยุทธวิธีกองกำลังสุรนารีหน่วยป้องกันและรักษาป่าที่อบ.9 ร่วมกันวางแผนจับกุมโดยเจ้าหน้าที่ตั้งจุดสกัดอยู่บนถนนหมายเลข 2248 สายบุญทลิกนาจรวยบริเวณสามแยกทางเข้าบ้านหนองมันปลาหมู่ที่ 16 ตำบลนาจรวย อำเภอนาจรวยมีรถยนต์กระบะยี่ห้อโตโยต้ารุ่นวีโก้สีบรอนซ์หมายเลขทะเบียนต่อเต่าลจุฬา7920 กรุงเทพมหานครวิ่งมาด้วยความเร็วสูงเจ้าหน้าที่จึงส่งสัญญาณเพื่อจะขอเข้าตรวจค้นแต่คนขับรถคันดังกล่าวกลับเร่งความเร็วแหกด่านหลบหนีไปอย่างรวดเร็วเจ้าหน้าที่จึงเร่งติดตามไปอย่างกระชั้นชิดประมาณ 3 กิโลเมตรรถคันดังกล่าวได้เสียหลักฉลับลงข้างทางจากนั้นคนขับรถได้วิ่งหนีเข้าป่าข้างทางหลบหนีไปได้จากการตรวจสอบรถคันดังกล่าวพบไม้พยุงเกรด A ยาว 2 เมตรจำนวน 18 ท่อนต่อเหลี่ยมมูลค่าประมาณ 300,000 บาทอยู่ด้านหลังกระบะเคลลี่บอยซึ่งเป็นรถของบริษัทจำหน่ายปุ๋ยจึงนำของกลางส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรนาจรวยจังหวัดอุบลราชธานีดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป และเราจะมาปิดท้ายกันด้วยข่าวพยากรณ์อากาศจังหวัดอุบลราชธานี ประจำวันที่ 15 พฤศจิกายน 2556 ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ วันนี้ดิฉันและทางทีมข่าวทีวีบนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ พยากรณ์อากาศประจำวันที่ 15 พฤศจิกายน 2556 จังหวัดอุบลราชธานี อากาศเย็นในตอนเช้าและมีฝนตกเกือบทั่วไป ประมาณ 70% ของพื้นที่ ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ประมาณ 30 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเช้าวันพรุ่งนี้ประมาณ 22 องศาเซลเซียส วันนี้ที่หาดคูเดืออำเภอเมืองดวงอาทิตย์ตกเวลา 17:24 น.วันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียมดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา 6 นาฬิกา
หนูเปลี่ยนเป็น V Cable แล้วค่ะ
ผมเปลี่ยนเป็น วีเคเบิล แล้วครับ
เปลี่ยนเป็นวีเคเบิลครับ
เปลี่ยนเป็น V Cable ค่ะ
พวกเราเปลี่ยนเป็น V Cable แล้วครับ
วันนี้ชาวอุบลเปลี่ยนเป็นเคเบิลที่ได้รับการตอบรับเร็วและแรงที่สุดคุ้มกว่า ด้วยช่องสัญญาณคุณภาพกว่า 93 ช่อง พร้อมลาลิก้าสเปน บุนเดสลีกาเยอรมัน และลีกชั้นนำมากมาย เพียง 350 บาทต่อเดือนเท่านั้น ค่าติดตั้งฟรี V Cable สมัครวันนี้ที่ 045 281 111-5 และ 045 321 567
พร้อมแชร์ประสบการณ์ใหม่ CTH Broadband TV ครบทุกความบันเทิงกว่า 140 ช่อง และช่อง HD ถึง 31 ช่อง พร้อมแชร์มิติใหม่แห่งการรับชม เพื่อที่สุดแห่งประสบการณ์ความบันเทิง
CTH. We share.
ติดตั้งวันนี้ดูฟรี 1 ปีถึง 31 สิงหาคมนี้เท่านั้น ปรากฏการณ์ใหม่ พร้อมแล้ว CTH Broadband TV พร้อมแชร์พรีเมียร์ลีกสดๆ ตลอดฤดูกาล ครบทุกความบันเทิงสำหรับทุกคนในครอบครัว ด้วยช่องคุณภาพระดับโลกกว่า 140 ช่อง และช่อง HD มากถึง 31 ช่อง พร้อมแชร์มิติใหม่แห่งการรับชม ด้วยเทคโนโลยีที่เหนือกว่า เพื่อที่สุดแห่งประสบการณ์ความบันเทิง
CTH, we share.
จังหวัดอุบลราชธานีขอเรียนเชิญท่านพุทธศาสนิกชนร่วมสืบสานภูมิปัญญาชาวบ้านตำนานชาวอุบลและร่วมเป็นเจ้าภาพงานทอฝ้ายเป็นสายบุญประจำปี 2556 เพื่อสมทบทุนก่อสร้างศูนย์พุทธธรรมหลวงปู่มั่นภูริทัตโตติดต่อจองเป็นเจ้าภาพระหว่างวันที่ 15 ถึง 16 พฤศจิกายน 2556 ณ วัดชัยมงคล อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี